ผู้เดียวนั่นเนี่ย มันก็หลายเติบอยู่เลยพี่น้อง ก็หลายข้องอยู่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหรือหกหรือเจ็ดข้องอยู่พี่น้อง บ่ต้องเลี้ยงแบบเป็นหลักดอกค่ะ แม่ผู้ไทยก็เอามาเลี้ยงแบบธรรมชาตินะนะก็ปล่อยลงในนี่ล่ะ ให้เพิ่นอยู่ในป่าหมักนัดนี่สวนหมักนัด เข้าเจ้าว่าว่า มันมักอยู่ในกอหมักนัด ก็เลยเอามาปล่อยออกคือปีนี้หักหมากมันค่ะมันเป็นหมากกันม่วนนี่ แต่หอมแน่เนาะ พี่น้อง ก็หลายเติบอยู่ได้ผู้ยาวแต่สนพี่หอดสนผู้ แต่พุ่นล่ะค่ะ แต่สนพุ่น มันก็เป็นแนวอีก เป็นต้นกล้าอีกค่ะอันนั้นนะบ่ได้ทิมเด้อค่ะพี่น้อง บ่ทิมค่ะ เอาไปปลูกปีนี้ปีหน้ามันก็เป็นค่ะ ก็งาม สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน มื้อนี้ข่อยกับเขามาสวนคือเก่าค่ะ เขามาหยอดกรดยางจ้าหยอดน้ำหมากใหญ่หรอว่าต้นมันใหญ่เนาะ คันต้นใหญ่หมากมันก็สิใหญ่ตัวนี่เนาะเพื่อนเพื่อนเนาะ มีแต่ต้นใหญ่ๆเงาใหญ่ๆเด้อเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าปลาอันหมากนัดนี่ ข่อยก็ได้ซื้ออัน ข่อยได้เอาอันหมักหอยเกล็ดหรือหมักหอยหอมมันนะไม่ข่อยก็ซื้อมาปล่อยหลายเติบอยู่จ้า ลองเบิ่งดูว่าปีหน้ามันสิแพร่บ่นะ เขาเจ้าว่ามันมักอยู่ในป่าหมักนาด นี่ปีหน้ามันก็เป็นค่ะ ก็งามหอมแน่เนาะ พี่น้อง ก็หลายเติบอยู่ได้ผู้ยาวแต่สนพี่หอดสนผู้ แต่พุ่นล่ะค่ะ แต่สนพุ่น สมยางค่ะเพื่อนๆมีคลิปลงค่ะ ถ่ายเอานี่ล่ะ หมากนัดนี่ล่ะจ้ะพี่น้องโอ้เพื่อนแบ่งหมูกินอีกซ้ำ กินบ่เบิดดอกค่ะมาปล่อยใส่ มันมักเถอะได้พี่น้องมันมักอยู่ในป่าอันหมักนัดนี่หมักหอยชนิดนี้นะ มันมักอยู่ในป่าหมักนัดค่ะข้อยก็ซื้อมาปลูกละหอมแน่เนาะ พี่น้อง ก็หลายเติบอยู่ได้ผู้ยาวแต่สนพี่หอดสนผู้ แต่พุ่นล่ะค่ะ แต่สนพุ่น งามมาได้พี่น้องตอนนั้นข่อยเก็บหมากมันออกเนาะ บัดที่นี้มันกระปงยอดขึ้นมา ต้นนี้คือมัน มันบ่ได้ข่อยก็ซื้อมาปล่อยหลายเติบอยู่จ้า ลองเบิ่งดูว่าปีหน้ามันสิแพร่บ่นะ เขาเจ้าว่ามันมักอยู่ในป่าหมากนาด บ่ต้องเลี้ยงแบบเป็นหลักดอกค่ะ แม่ผู้ไทยก็เอามาเลี้ยงแบบธรรมชาตินะนะก็ปล่อยลงในนี่ล่ะ ให้เพิ่นอยู่ในป่าหมักนัดนี่ออกคือปีนี่หักหมากมันค่ะมันเป็นหมากกันม่วนนี่ แต่สองข้องนั่นนะคะแต่ปลูกปีนี้ค่ะ แม่ผู้ไทยก็ขยายออกค่ะเอาอัน เอาหัวจุกมันน่ะนะหัวจุกอยู่ในอัน ใส่อุ้ยกระหลายเติบอยู่พี่น้องซื้อมาจากตลาดนั่นล่ะ ซื้อมาแล้วก็เอามาปล่อยลงให้เพิ่นแพร่เนาะ เฮาก็สิได้กินทั้งบักนัดแน่ทั้งบักหอยนี่ปีหน้ามันก็เป็นค่ะ ก็งามเจ็ดข้องแล้วค่ะเพื่อนๆนะจ้า มักหอยหอมมันน่ะนะเพิ่นมักเพิ่นมักปลามักนัด เพิ่นมักอยู่ใน ฮอดโซนพุ่นละ ได้เจ็ดข้องแล้วค่ะขยายออกได้ออกคือปีนี่หักหมากมันค่ะมันเป็นหมากกันม่วนนี่ แต่สองข้องนั่นนะคะแต่ปลูกปีนี้ค่ะ แม่ผู้ไทยก็ขยายออกค่ะเอาอัน เอาหัวจุกมันน่ะนะหัวจุกอยู่ในอัน เจ็ดข้องแล้วค่ะเพื่อนๆนะจ้า สวนหมักนัด ข้าเจ้าว่าว่า มันมักอยู่ในกอหมักนัด ก็เลยเอามาปล่อยข่อยก็ซื้อมาปล่อยหลายเติบอยู่จ้า ลองเบิ่งดูว่าปีหน้ามันสิแพร่บ่นะ ข้าเจ้าว่ามันมักอยู่ในป่าหมักนัด สวนหมักนัด ข้าเจ้าว่าว่า มันมักอยู่ในกอหมักนัด ก็เลยเอามาปล่อยสองข้องนั่นนะคะแต่ปลูกปีนี้ค่ะ แม่ผู้ไทยก็ขยายออกค่ะเอาอัน เอาหัวจุกมันน่ะนะหัวจุกอยู่ในอัน มาปล่อยใส่ มันมักเลยได้พี่น้องมันมักอยู่ในป่าอันหมักนัดนี่หมักหอยชนิดนี้นะ มันมักอยู่ในป่าหมักนัดค่ะข้อยก็ซื้อมาปลูกละ สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน มื้อนี้ข่อยกับเขามาสวนคือเก่าค่ะ เขามาหยอดกรดอย่างจ้าหยอดน้ำ หอดโซนพุ่นละ ได้เจ็ดข้องแล้วค่ะขยายออกได้สองข้องนั่นนะคะแต่ปลูกปีนี้ค่ะ แม่ผู้ไทยก็ขยายออกค่ะเอาอัน เอาหัวจุกมันน่ะนะหัวจุกอยู่ในอัน พี่น้อง แต่ว่านอนี่หักแล้วผมลืมเอาไปปลูกนี่ เดี๋ยวจักหน่อยหาเสียมมาขุดหลุมจอกใส่ มันก็บ่ใหญ่หรอวะต้นมันใหญ่เนาะ คันต้นใหญ่มากมันก็สิใหญ่ตัวนี่เนาะเพื่อนๆเนาะ มีแต่ต้นใหญ่ๆเงาใหญ่ๆเด้อเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าปลาอันหมากนัดนี่ ข่อยก็ได้ซื้ออัน ข่อยได้เอาอันหมักหอยเกล็ดหรือหมักหอยหอมมันนะเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าปลาอันหมากนัดนี่ ข่อยก็ได้ซื้ออัน ข่อยได้เอาอันหมักหอยเกล็ดหรือหมักหอยหอมมันนะ สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน มื้อนี้ข่อยกับเขามาสวนคือเก่าค่ะ เขามาหยอดกรดยางจ้าหยอดน้ำไม่ยากเลยพี่น้องปลูกก็ได้ ปลูกใส่แถวนี้ก็พอได้กินพี่น้องเอ้ยซ้ำอยากเนี่ยเหลือหอดกินซ้ำเนี่ย ได้แบ่งเพื่อนแบ่งหมู่กินอีกซ้ำ กินบ่เบิดดอกค่ะสมยางค่ะเพื่อนๆมีคลิปลงค่ะ ถ่ายเอานี่ล่ะ หมากนัดนี่ล่ะจ้ะพี่น้องโอ้เพื่อนแบ่งหมู่กินอีกซ้ำ กินบ่เบิดดอกค่ะไอ้ข่อยก็ซื้อมาปล่อยหลายเติบอยู่จ้า ลองเบิ่งดูว่าปีหน้ามันสิแพร่บ่นะ เขาเจ้าว่ามันมักอยู่ในป่าหมากนัด หมากใหญ่แบบว่าต้นมันใหญ่เนาะ คันต้นใหญ่หมากมันก็สิใหญ่ตัวนี่เนาะเพื่อนๆเนาะ มีแต่ต้นใหญ่ๆเงาใหญ่ๆได้ผู้เดียวนั่นเนี่ย มันก็หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง ก็หลายข้องอยู่หนึ่งสองสาม สี่ห้าได้หกได้เจ็ดข้องอยู่พี่น้อง สวนหมักนัด เข้าเจ้าว่าว่า มันมักอยู่ในกอหมักนัด ก็เลยเอามาปล่อยหอมแน่เนาะ พี่น้อง ก็หลายเติบอยู่ได้ผู้ยาวแต่สนพี่หอดสนผู้ แต่พุ่นล่ะค่ะ แต่สนพุ่น เพื่อนแบ่งหมู่กินอีกซ้ำ กินบ่เบิดดอกค่ะ หอดสนพุ่นละ ได้เจ็ดข้องแล้วค่ะขยายออกได้ มันก็เป็นแนวอีก เป็นต้นกล้าอีกค่ะอันนั้นนะบ่ได้ทิมเด้อค่ะพี่น้อง บ่ทิมค่ะ เอาไปปลูกปีนี้ หอดโซนพุ่นละ ได้เจ็ดข้องแล้วค่ะขยายออกได้ มันก็เป็นแนวอีก เป็นต้นกล้าอีกค่ะอันนั้นนะบ่ได้ทิมเด้อค่ะพี่น้อง บ่ทิมค่ะ เอาไปปลูกปีนี้นี่คือมันบ่ได้เป็นหมากมันก็สิเป็นต้นใหญ่ค่ะ เพื่อว่าปีหน้ามันก็สิออก หน่วยออกผลน่ะนะค่ะพี่น้อง มันออกมันก็สิเป็นหมากงามมาได้พี่น้องตอนนั้นข่อยเก็บหมากมันออกเนาะ บัดที่นี่มันกระปงยอดขึ้นมา ต้นนี้คือมัน มันบ่ได้เก็บข้องแล้วค่ะเพื่อนๆนะจ้า มันก็เป็นแนวอีก เป็นต้นกล้าอีกค่ะอันนั้นนะบ่ได้ทิมเด้อค่ะพี่น้อง บ่ทิมค่ะ เอาไปปลูกปีนี้เพื่อนแบ่งหมู่กินอีกซ้ำ กินบ่เบิดดอกค่ะใส่อุ้ยก็หลายเติบอยู่พี่น้องซื้อมาจากตลาดนั่นล่ะ ซื้อมาแล้วก็เอามาปล่อยลงให้เพิ่นแพร่เนาะ เฮาก็สิได้กินทั้งบักนัดแน่ทั้งบักหอยหมากใหญ่แบบว่าต้นมันใหญ่เนาะ คันต้นใหญ่หมากมันก็สิใหญ่ตัวนี่เนาะเพื่อนๆเนาะ มีแต่ต้นใหญ่ๆเงาใหญ่ๆหมากใหญ่แบบว่าต้นมันใหญ่เนาะ คันต้นใหญ่หมากมันก็สิใหญ่ตัวนี่เนาะเพื่อนๆเนาะ มีแต่ต้นใหญ่ๆเงาใหญ่ๆได้ผู้เดียวนั่นเนี่ย มันก็หลายเติบอยู่เลยพี่น้อง ก็หลายข้องอยู่หนึ่งสองสาม สี่ห้าได้หกได้เจ็ดข้องอยู่พี่น้อง นี่ปีหน้ามันก็เป็นค่ะ ก็งาม ฮอดโซนพุ่นละ ได้เจ็ดข้องแล้วค่ะ ขยายออกได้ม้วนนี่คือมันบ่ได้เป็นหมาก มันจะสิเป็นต้นใหญ่ค่ะ เพื่อว่าปีหน้ามันก็สิออก หน่วยออกผลน่ะนะค่ะ พี่น้อง มันออกมันก็สิเป็นหมาก ฮอดโซนพุ่นละ ได้เจ็ดข้องแล้วค่ะ ขยายออกได้สวนหมักนัด เข้าเจ้าว่าว่า มันมักอยู่ในกอหมักนัด ก็เลยเอามาปล่อยอยู่ได้พี่น้องเลย แต่ว่าปลาอันหมักนัดนี่ ข่อยก็ได้ซื้ออัน ข่อยได้เอาอันหมักหอยเกล็ดหรือหมักหอยหอมมันนะหอมแน่เนาะ